ด่วนพี่น้องทางด้านก้อยชาลินีพูดความในใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ละกะบ่คิดว่าทางด้านพี่ก้อยชาลินีสิเว้าถึงทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ด้วยซ้ำพี่น้องนะคะขอบคุณสำหรับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเพิ่นได้มีการเฮ็ดคลิป แบบนี้ออกมานะคะบ่หนำซ้ำทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังได้พูดความในใจนะคะต่อหน้าทางด้านพี่ก้อยชาลินีสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่าทางด้านก้อยชาลินีก็ยังคงเป็นไอดอลของน้องอยู่นะคะตั้งแต่กี้ตอนที่น้องบ่ทันได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่ากะชื่นชอบพี่ก้อยกะมีพี่ก้อยเป็นไอดอลอยู่แล้วแล้วก็หลังจากที่ได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยก็ยังคงมีพี่ก้อยเป็นไอดอลอยู่คือเก่าพันนะพี่น้องเป็นจั่งใดสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วพี่ก้อยชาลินีก็ได้พูดความในใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนกันพี่น้องแต่ว่าบ่คิดว่าเพิ่นสิเว้าคำคำนี้ออกมานะคะแสดงว่าตลอดระยะเวลานะคะตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทางด้านพี่ก้อยชาลินีก็ได้มีการติดตามน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเหมือนกันนะคะถึงได้รู้ความเคลื่อนไหวของน้องนะคะว่าในตอนนี้อุ๋งอิ๋งน้องดังส่ำใดแล้วนะคะแสดงว่าพี่ก้อยชาลินีกะได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งคือกันจังได้เว้าคำคำนี้ออกมาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังนะคะว่า ระหว่างพี่ก้อยกับน้องอุ๋งอิ๋งได้พูดความรู้สึกนะคะ ต่อกันจังใดแน่นะคะก็ต้องขอบคุณสำหรับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำพี่น้องเดี๋ยวสิให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะคะ
<laughs> ดีใจจ้ะดีใจเพราะว่าหนูก็เป็น ตั้งแต่หนูก็บ่ได้เข้ามาในวงหนูก็เป็น เอฟ ซี พี่เนาะแล้วก็ได้เข้ามาในวงก็ก็ยังเป็นพี่คือเก่าหนูนับถือพี่ก้อยส่ำพี่สาวเลยฮักฮักก็ตั้งแต่พี่เขาไปหนูก็ยังคิดฮอดคือเก่าแต่ว่าถ้าถามว่าได้คุยกันตลอดบ่ก็บ่ค่อยได้คุยแต่ว่าก็ยังทักหากันอยู่ค่ะยังคุยกันอยู่
<laughs> อ่า แม่นค่ะ ก็ดีใจที่แบบน้องมองเฮาเป็นไอดอลเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จละ ก็เอิ้นว่าที่ที่หนึ่งของของโลกเลยบ่นี่ <laughs> แม่นค่ะ number one เลยเก่งๆค่ะ
สุดยอดครับพี่ก้อยพูดถึงน้องหญิงแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี จังใดก็อย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้ครับทั้งสองท่าน
สามสิบเอ็ดเนาะแม่นบ่
แม่น
แม่นค่ะพ้อกันเด้อค่ะพี่น้อง
เรามีกลุ่มปิดกันด้วยนะอ่ากลุ่มปิดของ
ใช่ค่ะกลุ่มปิด
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับทักเข้าไปเลยนะครับจะเป็นของอ่า
ค่ะ
เพจของสาวน้อยเอ้ยลำเพลินโชว์นะไปในเน็ตโอ้โหเปิดโจมากเลย
ค่ะ ค่ะ เอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าทั้งคู่ก็ได้พูดความรู้สึกนะคะว่าแต่ละคนนี่มีความรู้สึกต่อกันจั่งใดทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งน้องก็บอกว่าก็ยังคงติดตามพี่ก้อยและก็ยืนยันคำเดิมนะคะว่าก็ยังมีพี่ก้อยเป็นไอดอลอยู่เหมือนเดิมน้องก็ดีใจละค่ะที่ได้ร่วมเล่นซีรีส์ร่วมถ่ายซีรีส์ร่วมกันนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็คือสิได้พ้อกันดูอยู่ละไปนะคะเพราะว่าก็สิมีนี่ล่ะถ่ายซีรีส์ร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ในวันที่ สามสิบเอ็ด ที่จะถึงนี้พี่น้องนะคะว่ากันว่าทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งกะสิได้รับเชิญนะคะรับเชิญบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะก็สามารถไปซื้อบัตรจองตั๋วเขาเบิ่งกันได้นะคะบัตรอยู่ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ใดที่อยากสิเห็นน้องอุ๋งอิ๋งนะคะขึ้นรับเชิญบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็นี่ล่ะได้ทำการแสดงร่วมกับทางด้านพี่ก้อยชาลินีกะมารอเบิ่งกันนะคะว่าสิเป็นจั่งใดรับรองได้เลยนะคะว่ามีแต่คำว่าม่วนอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็นะคะคำคำหนึ่งที่ทางด้านพี่ก้อยชาลินี ได้พูดกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคำคำนี้นะคะบ่คิดว่าพี่ก้อยเพิ่นสิเว้าออกมาเพิ่นก็บอกว่าก็ดีใจที่น้องอุ๋งอิ๋งมีอ่ามีอ่าเจ้าของเป็นไอดอลนะคะเพิ่นก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่น้องมีเจ้าของเป็นไอดอลแล้วก็นี่ล่ะตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็บ่ธรรมดาละเด้นะคะน้องก็ถือว่าเป็นที่หนึ่งของโลกละมั้งนะคะพี่ก้อยก็บอกว่าจั่งซี้ละพี่น้องนะคะก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเก่งมากๆนะคะตอนนี้น้องก็เป็นที่หนึ่งของโลกแล้วล่ะพะนะพี่น้องเป็นจั่งใดนี่คือคำที่พี่ก้อยชาลินีได้พูดกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งเชื่อว่าต้องโดนใจซีแฟนคลับหลายคนอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีพี่ก้อยชาลินีเป็นไอดอลหลายๆคนก็พากันว่า อ่านี่ล่ะไอดอลของอุ๋งอิ๋งนี่เทิงน่ารักเทิงแบบหน้าตาดีเสียงก็ดีทัศนคติก็ดีอีกต่างหากนะคะสมแล้วที่อุ๋งอิ๋งมีพี่ก้อยเป็นไอดอลเนาะพี่น้องเนาะนะคะมาเบิ่งกันพี่น้องว่า เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจังใดแน่นะคะผู้นี้บอกว่าน่ารักทั้งสองคนค่ะนะคะอีหลาดีใจออกหน้าออกตาได้ร่วมงานได้เจอพี่ก้อยไอดอลของเพิ่นเห็นรอยยิ้มลูกสาวก็ยิ้มดีใจนำนะคะนี่ก้อยลาบขมต้มแซ่บมากครบอีหลาตาหักสุดๆจ้านะคะนี่ ดูอุ๋งอิ๋งจะดีใจหลายดีใจแห้งเหมือนน้องจะเขินๆพี่ก้อยนะคะก็ก็เขาคือไอดอลของน้องอะเนาะดูน้องพูดสิว่ารักรักเอื้อยก้อยซ้ำพี่สาวคนหนึ่งเลยตาหักแท้รู้จักเว้าเนาะเวลาน้องรักใครน้องรักจริงๆและก็ไม่อยากให้ทุกคนไปไหนนะคะเนาะเพราะน้องจะเสียใจเสมอสงสารน้องเลยนะคะ นี่หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากผู้นี้บอกว่า มีใครดูไปยิ้มไปเหมือนเราบ้างไหมคะ น้องคือความสุขของเราจริงๆนะคะ เป็น เอฟ ซี ของทั้งคู่ครับ ปังๆรวยๆนะคะ อิหลาตาหักคักนะคะ นี่ น้องก้อยกับน้องลาบขมต้มแซ่บพันนาพี่น้องนะคะ นี่ ผู้นี้บอกว่ายังรักก้อยเหมือนเดิมดีใจที่กลับมาครับนะคะ สุดยอดครับพี่ก้อยได้มาอยู่ด้วยกัน เอฟ ซี ดีใจหลายครับนะคะ เราจะยิ้มตามทำไมเนี่ยพันนาพี่น้องนี่ผู้นี้บอกว่าเป็นภาพที่น่ารัก คนหนึ่งสวยหวาน คนหนึ่งสวยแบบแบ้แบ้หยอกลูกนะคะ สวยแบบซื่อๆน่าเอ็นดูแฮชแท็กจับมือกันให้แน่นเจริญไปหน้าพากันรวยนะคะ นี่ ลูกสาวอุ๋งอิงคงดีใจมากที่ได้เจอกับพี่ก้อยสวยมากก้อยชาลินีขอให้อยู่กับสาวน้อยไปตลอดนะครับนะคะ ก้อยชาลินีอีลาน้อยอ่าดีใจหลายนะคะ นี่พี่น้องหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆหลังจากที่ได้เห็นทั้งคู่ พูดความรู้สึกต่อกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่คิดว่าพี่ก้อยเพิ่นสิเว้าคำคำนี้ออกมานะคะ ก็แสดงว่าเพิ่นกะได้มีการติดตามน้องสาวคนนี้อยู่เสมออยู่ตลอดเหมือนกันนะคะ แล้วในวันนี้ทั้งคู่ได้มาอยู่ร่วมกันแล้วหลายๆคนก็ว่าอยากจะให้ทั้งคู่จับมือกันพากันด้วยพากันดังแบบนี้ต่อๆไปนะคะ แล้วก็เขาก็จะได้เห็นทั้งคู่นะคะได้ร่วมงานกันอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็นี่ล่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงถ่ายซีรีส์นะคะถ่ายซีรีส์สาวน้อยเดอะซีรีส์เนาะพี่น้องเนาะทางด้านก้อยชาลินีกะได้มาร่วมเล่นในซีรีส์เรื่องนี้นำนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะก็จะเห็นน้องอุ๋งอิงรับเชิญบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ต้องมารอเบิ่งกันในวันที่ สามสิบเอ็ด ที่จะถึงนี้พี่น้องนะคะ ซึ่งกะ เอิ้นว่าเหลือเวลาอีกคันสิว่าไปกับบ่โดนเลยค่ะพี่น้องนะคะกับแป๊บเดียวนะคะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากสิเบิ่งนะคะเพิ่นก็มีการไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่พี่น้องบัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มกับคุ้มพี่น้องนะคะ ในตอนนี้สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์บอกเลยนะคะว่าคิวการคิวงานติดต่อมาแบบรัวปังมากๆนะคะรู้ได้เลยว่าสิแบบดังไปคู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนสิดังคู่กันไปแบบนี้ล่ะพี่น้องนะคะบอสโจคิดอันใดลงมือเฮ็ดอันนั้นพี่น้องถือว่าเก่งและก็สุดยอดมากๆสำหรับผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นละพี่น้องกะเป็นกำลังใจให้สำหรับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะว่าก็ว่าสวัสดีค่ะ